ปลาาอใส่ด้มเอาบีได้ใส่บีด้วยใส่บีด้วยอันนี้คำพิเศษสำหรับคนพิเศษเป็นยังไงมีความสยังไ cơm ăn gì vậy? ơi, <laughs> cái <laughs> gì vậy? cơm ăn cái <laughs> gì